วันนี้สิไปย่างอิหยังก่อเพิ่น
วังสเถียร
เออวังสเถียรน้ำตกครับผมอยู่บ้านเจ้าของนี่แหละอำเภอเสิงสาง
ที่วังผีเสื้อ จังหวัดนครราชสีมาเยอะ
ตอนนี้เราก็ ทานข้าวก่อนนะครับ
วันนี้มีปลาทูครับ
ทานข้าว
ทอดไข่ครับ
น้องฟิล์มแห่งมอนคครับ อะไรก่อน
เดี๋ยวตอนนี้เขาห้องสีลงเขาไปตีน้ำฟังหุ่นครับ เดี๋ยวไปหอดตีนเขาเดี๋ยว มาเจอกันอีกรอบหนึง
โอเคครับผม
เรื่อง
มาไหนเนาะข้างหลัง
จริงนี่ครับ
เดี๋ยวผู้ใดไป
ผมจะไปย่าง
ที่หน่อยบ่
ผมจะไปย่าง
ที่หน่อยไปไหน
ช่องผมเองครับตอนนี้กำลังเห็นไม่ฝากกดติดตามมาด้วยครับ นี่ครับปิ้งไก่ของพวกเขา
ได้ที่แล้วได้ที่แล้ว
ได้ที่แล้ว
กินข้าวเที่ยงน้ำกันพี่น้อง
อันนี้ว่าได้ใส่ไฟนะครับใส่แดดได้นี่ย่างนี่
แดดเมืองไทย
มึงแดดก็ตายมึงแดดมึงไทยครับพ่อแม่โอ้ยพูดอะ
ไปพูดละ กินข้าวด้วยกัน
โอ้ยหนังอังกอร์กับพ่อปานมาสุดยอดเลย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป นี่นี่